อ่ะคือตรงนี้ คลิปนี้จะมาเปีย ผมให้ดูนะคะ โดยใช้ไหม ไหมจะเป็นสีน้ำตาลทองนะ ซื้อมาจาก Lazada ไหมก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัดแต่งทีหลัง เปียสามธรรมดาเลยค่ะอันดับแรกเราก็จะหยิบมาช่อหนึ่งก่อน ช่อผม แล้วแต่ใครถนัดช่อเล็กช่อใหญ่นะคะ ก็คือจะสอดไหมไว้ใต้ผมอย่างนี้นะ ช่อแรกนะ แล้วก็เปียสามธรรมดาเลยค่ะ แต่ไหมร้านนี้จะนุ่มมากเลยนะคะ สั่งมาจาก Lazada ถ้าร้านอื่นจะแข็งมากเลยอะ สั่งมาสองร้าน ไหมมันชอบยุ่ง แล้วก็เปียไปเลยค่ะ เปียสามธรรมดาปกติ เราก็เอาไหมหนาหน่อย ดัดผมหนาหน่อย มันจะได้ดูพองๆสวยๆ เมื่อกี้ระบบมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เห็นไหมนี่ก็จะประมาณนี้ เปียสามธรรมดาเลยค่ะ เนี่ยสีจะออกทองบลอนด์ทอง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ค่อยมาตัดแต่งไหมทีหลัง ไหมมันจะยุ่งมากเลย หวีแล้วก็ยุ่งเหมือนเดิม อีกข้างหนึ่งนะคะ ไหมยุ่งผมยุ่งนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ต้องการเป๊ะมาก เอาช่อใหญ่หน่อย จับมาช่อหนึ่งอย่างนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้โค้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เปียสามธรรมดาเลยค่ะ ปกติเลย นี่เลย ทบไปทบมา ไขว้กันไปมา เก็บผมนะคะ ง่ายอะ เปียสามง่ายมาก นี่ก็ทบไป เก็บผมมา ถ้าเปียสามสวยมากก็คงได้กันหมดแล้วล่ะ ถ้าเรามีไหมหนาๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปียนูนเลยค่ะ เปียนูนเปียกลับอะ เพราะว่าไหมหนาๆมันก็ทำให้ผมนูนขึ้นมาได้ละ นี่เราก็เก็บไปเลย เก็บไปเรื่อยๆ ไหมอยู่ Lazada กับ Shopee ค่ะ เยอะมาก มีทุกสีเลย สีพาสเทล สีอะไรมีหมดเลย 80 บาทขึ้นไป มีตั้งแต่ราคา 60 70 80 ยังไม่รวมค่าส่ง ต้องเลือกร้านดีๆนะคะ มี แบบแข็งๆมาก็ไม่น่า ใช้แล้ว ของเราหยิบเลือกร้านที่สองเลยนุ่มมาก ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ร้านแรกมาแข็งแล้วก็ ยุ่งมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย นะ มองไม่ค่อยเห็น โอ้ย อย่าหันไปทางนั้นเดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน นี่ค่ะ ก็ไม่ต้องแน่นมาก ผมที่ถ้าผมมันเหลือน้อยๆใช่ป่ะ เราก็จะแบ่ง เห็นไหม แบ่งจากไหมที่หนาๆเนี่ยแบ่งมาไว้ข้างที่ผมน้อยๆแล้วเราก็ถักไปเลยแบ่งมาอย่างเงี้ยแบ่งมาแล้วก็ถักไปเลย นี่ เพื่อต่อให้มันยาวถ้าผมเราสั้นนะผมจริงเราสั้นเราก็เอาไหมยาวๆมา ถักต่อเลย ตกแต่งไหมทีหลังได้ค่ะตัดแต่งได้ทีหลัง นี่ส่วนมากผมน้องพิมจะสั้นแล้วไหมจะยาวกว่ามันก็จะหลุดช่วงรอยต่อ แต่ว่าเราเอาไหมมาเป็นทำรอยต่อได้ มีทุกสีค่ะอยู่ Lazada เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ Lazada Shopee มีทุกสีหลายราคาไปเลือกกันดูได้นะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยน้องพิมชอบมากแม่ก็ชอบมาก เสร็จแล้วประมาณนี้หูยางอยู่ไกลเลย ประมาณนี้เราก็มัดเลย ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบให้ความยาวประมาณไหน ต้องเท่าๆกันอะสองข้างอุ้ยอันนี้ทำไมมันยาวไปเยอะเลย ตัดแต่งได้ทีหลังไม่ต้องเป๊ะมากหรอกค่ะเพราะเดี๋ยว เราเล่นไป ไม่นานผมก็หลุดพันแล้ว แล้วก็ตัดต่อ